มีโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเสมอ จริงๆ แล้วเรามีทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอยู่แล้ว แต่บ่อยครั้งที่เราถูกทำให้มืดบอดด้วยอัตตาในอุดมคติ เช่นสิ่งต่างๆ จะต้องตรงตามที่เราต้องการหรือไม่เลย แต่โลกไม่เคยสมบูรณ์แบบใช่ไหม เมื่อไม่กี่วันก่อนเพื่อนรักของฉันสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่านเพื่อสมัครงานฉันเห็นมันมาเพราะมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ เธอยอมรับว่าเธอไม่เก่งภาษาอังกฤษลืมเรื่องไวยากรณ์ไปได้เลยเธอต่อสู้กับคำพูดมากมาย แต่ฉันเข้าใจส่วนนั้นสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจคือความคิดของเหยื่อของเธอ ประมาณหนึ่งเดือนก่อนการทดสอบแทนที่จะลงมือทำเธอกลับบอกว่ากลัวและอยากเลิกฉัน พยายามให้กำลังใจเธอและให้คำแนะนำแก่เธอสำหรับผู้เริ่มต้นแต่เธอก็ไม่เปลี่ยนแปลงและเอาแต่บ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีกต่อไปฉันหมายถึง แม่งเอ้ยทำงานซัก ฉันเข้าใจว่าเธอรู้สึกสิ้นหวังเพียงใดฉันรู้ว่าเธอคงไม่เก่งแต่เดือนนั้นคือโอกาสที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ของเธอแต่เธอก็กลับรู้สึกเสียใจกับตัวเอง แน่นอนว่ามันไม่ได้สร้างความแตกต่างเลยโลกไม่สนใจปัญหาของเธอไม่ใช่ว่าโลกจะกอดเธอแล้วพูดว่า โอ้ฉันเข้าใจแล้วคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เอาล่ะ ไม่เป็นความรับผิดชอบของเธอในการเปลี่ยนแปลง ฉันไม่ได้พยายามดูถูกเธอหรือเล่นบทบาทของนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ฉันก็ก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกันฉันพลาดโอกาสไปหลายครั้งเพราะฉันไม่ใส่ใจกับสถานการณ์ ครั้งหนึ่งฉันปฏิเสธข้อเสนองานโดยคิดว่าจะหางานที่ดีกว่านี้ ได้แต่สุดท้ายฉันก็ไม่มีงานทำมาเกือบปีแล้ว อีกครั้งฉันเลื่อนการเรียนเพราะรู้สึกว่าไม่พร้อมเป็นผลให้การสำเร็จการศึกษาของฉันล่าช้าไป สองถึงสาม เดือน ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกแย่ฉันคิดว่าฉันโชคร้ายแต่ตอนนี้ฉันเห็นว่าฉันแค่โง่เขลา หากเราใช้ทุกโอกาสเราจะไม่เสียใจ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ความผิดของเรา ท้ายที่สุดแล้วอะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ เราอาจล้มเหลวแต่เราก็อาจประสบความสำเร็จได้เช่นกันดีกว่าไม่พยายามเลย ซึ่งรับประกันความล้มเหลว ฉันอาจเกี่ยวข้องกับหนังสือ The Obstacle is the Way เพราะ Ryan Holiday พูดถึงการหาโอกาสในนั้นเขายกคำพูดของลอราอิงกันไวเดอร์ว่า มีดีอยู่ในทุกสิ่งถ้าเรามองหามัน ซึ่งแล้วความดีหรือโอกาสนั้นก็ควรใช้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พระศาสดามูฮัมหมัด ขอสันติสุขจงมีแด่เขา เคยกล่าวไว้ว่า ใช้ประโยชน์สูงสุดจากห้าสิ่งก่อนห้าประการ ความเยาว์วัยก่อนที่คุณจะแก่สุขภาพของคุณก่อนที่คุณจะเจ็บป่วยความมั่งคั่งก่อนที่คุณจะยากจนเวลาว่างก่อนที่คุณจะมีงานยุ่งและชีวิตของคุณก่อนที่คุณจะตาย เพราะมีโอกาสทั้งเยาวชนสุขภาพความมั่งคั่งเวลาว่างและชีวิต โอกาสอยู่ที่ไหนอีก พวกมันอยู่ทุกหนทุกแห่งขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองสิ่งต่างๆ และยึดมันได้อย่างไร บางครั้งเรารู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรและมีสิ่งที่เราต้องการอย่างไรก็ตามสภาพที่น้อยกว่าอุดมคติมักทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายโดยคิดว่าไม่ไม่ทำเลยจะดีกว่า แต่ยังมีความหวังถ้าเราลองดู หากคุณต้องการเรียนกีตาร์แต่ยังหาซื้อไม่ได้การยืมก็เจ๋งมาก หากคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่มีเงินทุนคุณอาจมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์อย่าบอกฉันว่าคุณไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นสามารถเริ่มต้นธุรกิจประเภทใดได้ แค่เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมี ฉันเชื่อว่าผู้ชนะคือผู้ที่รู้วิธีใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นเป็นเหตุผลที่เรามักจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคนดีๆที่มาจากครอบครัวที่ยากจนพูดง่ายๆก็คือพวกเขาใช้สิ่งที่พวกเขามีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นเมื่อพวกเขาได้รับทรัพยากรที่ดีขึ้น พวกเขาก็ยิ่งน่าทึ่งมากยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล มันไม่ได้เกี่ยวกับรถเสมอไปแต่เกี่ยวกับคนขับที่ใช้ประโยชน์สูงสุดจากมัน วัตถุดิบไม่ได้เกี่ยวกับส่วนผสมเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับเชฟที่ใช้วัตถุดิบให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพชีวิตเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้